สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่สถานีรถไฟนครชัยศรีนะครับ ตอนนี้รถธรรมดาขบวนที่สองห้าเก้าต้นทางจากสถานีธนบุรีปลายทางสถานีน้ำตกกำลังจะเข้านะครับ ตอนนี้ทางสถานีก็ประกาศแล้วนะ
แค่ดูกัน
ตอนนี้มาแล้วนะครับ คุณปู่ จี เค มาแล้วนะ
ได้ยัง
จี เค สี่ศูนย์สองสาม ตอนนี้ออกเลยนะครับ ล่าช้าหนึ่งนาทีนะ
ยังไม่ถ่ายรูป ไปแล้ว
ไปแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ได้
<laughs>